สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนองานวิจัยนะครับ เรื่องการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ โดยการใช้โปรแกรม Kahoot ของนักเรียนระดับชั้น ปวช 3/2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ปีการศึกษา 2563 นะครับ ประวัติผู้วิจัย ผมชื่อนายสุรศักดิ์ แฉล้มรัมย์นะครับ ตำแหน่งอาจารย์ประจำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ เพื่อศึกษาหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น โดยใช้แอปพลิเคชัน Kahoot ของนักเรียนระดับชั้น ปวช ปีที่ 3 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน ในการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot ของนักเรียนระดับชั้น ปวช 3 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC กรอบในการวิจัยนะครับ ตัวแปรต้น ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น โดยใช้แอปพลิเคชัน Kahoot ตัวแปรตาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ ระเบียบวิธีวิจัยนะครับ ประชากรที่ใช้ในงานวิจัยครับ ประชากรที่ใช้ในงานวิจัยก็ได้แก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ที่ได้ลงทะเบียนเรียนวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC จำนวน 3 ห้อง รวมทั้งสิ้น 170 คน กลุ่มตัวอย่างที่เลือกมานะครับ กลุ่มตัวอย่างที่เลือกมาในงานวิจัยได้แก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่3/2นะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC จำนวน 36 คนด้วยกันครับ สื่อนวัตกรรมที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Kahoot นะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ จากตารางที่ 1 แสดงให้เห็นว่าในการสอบครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นั้น หากเรานำมาเปรียบเทียบกันนะครับ จะพบว่ามีนักเรียนที่มีจำนวนสอบผ่านมากกว่าเดิม โดยการสอบครั้งที่ 1 เป็นการสอบก่อนที่จะใช้แอปพลิเคชัน Kahoot นะครับ มีนักเรียนสอบผ่านจำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 77.78 แต่หลังจากมีการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot นะครับ และทำการสอบอีกครั้ง เป็นการสอบครั้งที่ 2 พบว่านักเรียนเนี่ยสอบผ่าน 34 คน ซึ่งมากกว่าการสอบครั้งแรก 6 คน คิดเป็นร้อยละ 94.44 นะครับ ต่อมาครับจากตารางที่ 2 นะครับ ตารางที่ 2 ได้แสดงคะแนนเฉลี่ย และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของนักเรียน ซึ่งมีคะแนนเต็มจากการสอบในแต่ละครั้งครั้งละ 20 คะแนนนะครับนำมาทำการเปรียบเทียบเช่นเดียวกันครับ การวิเคราะห์จำนวนนักเรียนที่สอบผ่านในแต่ละครั้งคือการนำการสอบครั้งที่ 1 ที่เป็นการสอบก่อนที่จะมีการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot นะครับ นักศึกษามีคะแนนเฉลี่ย 8.25 คะแนน ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 2.12 คะแนนนะครับ มีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 11 คะแนน และคะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 5 คะแนนนะครับ แต่หลังจากที่มีการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot ในการทำการสอบรอบที่ 2 นะครับ นักศึกษาทั้ง 36 คนนะครับ สอบผ่าน 34 คน คิดเป็นร้อยละ 94.44 คะแนนนะครับ โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 13.25 คะแนน ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 3.19 ครับ มีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 18 คะแนน และมีคะแนนต่ำสุดอยู่ที่ 9 คะแนนนะครับ สรุปผลการวิจัย หลังจากที่ได้ดำเนินผลการวิจัยเพื่อศึกษาหาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษานะครับ วิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น โดยการใช้โปรแกรม Kahoot ของนักเรียน ระดับชั้น ปวช 3/2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ นนทบุรี SBAC ปีการศึกษา 2563 เสร็จสิ้น ผู้วิจัยได้นำข้อมูลมาสรุปผลการวิจัยได้ดังนี้ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ของนักเรียนนักศึกษากลุ่มตัวอย่าง หลังจากการใช้โปรแกรม Kahoot พบว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น โดยมีการสอบครั้งที่ 2 เป็นการสอบหลังจากมีการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot มีนักเรียนผ่านการสอบมากกว่าครั้งแรกนะครับ 2. การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนและหลังการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot พบว่าการสอบในครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ได้ผลคือนักเรียนเนี่ยกลุ่มตัวอย่างมีคะแนนเพิ่มขึ้นในส่วนของค่าเฉลี่ย จะเห็นว่านักเรียนเนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยหลังจากการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot สูงกว่าคะแนนก่อนการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot ในการเรียนการสอนนะครับ ข้อเสนอแนะ 1. ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา 1.1 ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนควรพิจารณาความเหมาะสม ด้านการใช้เทคโนโลยีช่วยสอน เพื่อเป็นการลดปัญหา และให้ผู้สอนและผู้เรียนได้เตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ อย่างเต็มที่ 1.2 ครูผู้สอนควรนำเสนอผลการวิจัย นี้ไปใช้ในแนวทางการพัฒนาและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาอื่นด้วย โดยเฉพาะวิชาที่มีเนื้อหารายละเอียดที่เยอะ 1.3 ครูผู้สอนควรศึกษาเนื้อหา รูปแบบ และวิธีการเขียนแอปพลิเคชัน Kahoot ให้มีความชำนาญและถ่ายทอดให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การใช้แอปพลิเคชัน Kahoot 2. ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป 2.1 ควรมีการส่งเสริมการสร้างเอกสารประกอบการสอนเนื้อหาอื่นๆด้วย ของวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นในส่วนที่ต้องการให้ผู้เรียนเรียนรู้ภาคทฤษฎี ควบคู่ไปกับการปฏิบัติงาน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาประสิทธิภาพการสอน 2.2 ควรมีการวิจัยใช้สื่อการสอนออนไลน์ประเภทอื่น หรือเครื่องมือที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการสอน เพื่อเปรียบเทียบการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นี้จะเป็นภาพกิจกรรมนะครับการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot ของนักเรียนนะครับ โอเคครับ ผมนายสุรศักดิ์ก็ขอจบการนำเสนอวิจัยเพียงเท่านี้ครับ